ขวามีประตูปิดเคลื่อนที่เคลียร์ประตูทางขวา
Roger that. ข้างหน้าเป็นลานจอดรถ
รับทราบ
หก
เคลื่อนที่
ประตูเป็นแบบ mirror box
ทราบละ Picking door and clear.
No tap.
Open and clear.
ขึ้นที่ไปทางขวา
ทราบ
มีคนขึ้นที่ไปทางขวา
กำลังเคลียร์ซ้าย ทางซ้ายเคลียร์
สับ ทางขวาประตูปิดอยู่
อาสมัยถึงละ
สับ ประตูเป็นแบบ mirror box
รับทราบ
เสียงเดินทางขวา
Unlocking. Recommendation of flight and clear.
ทราบ flash and clear แฟลชพร้อม
ทราบเคลียร์
แฟลชเอา
เอาเลย Go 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 go.
ขวาเคลียร์
Room clear.
กำลังเคลียร์หลักฐาน
Set.
หลักฐานเคลียร์ โฮ
Suspect สามตัวยังไม่เคลียร์ตำแหน่งผม
โฮโฮ การเคลียร์ การเคลียร์ พร้อม
เคลื่อนที่
ขวาเคลียร์
Stand by. Loading.
พร้อม
Bravo six going dark. เดี๋ยว ปิด night vision ตรงนี้ โอเค พร้อมแล้ว
มี trap มี trap
รับทราบ
เอ่อ negative ไม่ใช่ trap เป็นผ้าม่านเฉยๆพร้อม
โอเค ประตูนี้ล็อกนะเคลื่อนไปทางซ้าย
สับ
เอาเลย
เป็นลานจอดรถ
เคลียร์ลานจอดรถก่อน
รับทราบ
ขวามีบันไดทางขึ้น
เคลียร์
ลานจอดรถเคลียร์
ห้องเคลียร์
ซ้าย standby
Roger that. พร้อม
เคลื่อน
มีทางมาทางซ้ายเหมือนเป็นถนน
รับทราบ
ข้างหน้าเป็นฮอลเวย์ไปต่อ ทางซ้ายเคลียร์ ทางซ้ายมีรั้วแตกอยู่
ทราบละ ทางขวา ทางขวาเคลียร์
พร้อม
เคลื่อนได้ กำลังเข้าเคลียร์มุมซ้าย
บานประตูปิดอยู่กำลังเข้าเคลียร์ทางขวา
รับทราบ มุมซ้ายเคลียร์
ขวาเคลียร์
Standing by.
พร้อม
เคลื่อน มุมขวาเคลียร์ มุมซ้ายเคลียร์
ข้างในห้องโถงเคลียร์
รับทราบ
No trap
Go go
ประตูทางซ้าย
มุมขวาเคลียร์มีประตูขวาเคลียร์ประตูขวาก่อน
รับทราบ
Contact front ตัดสไปอยู่ด้านบน
เคลียร์ไหม
Stand by ยังยังมันยังอยู่ที่เดิมเดี๋ยวเคลียร์ประตูขวาก่อนเคลียร์ประตูขวา ก่อน
Roger that. No trap พร้อมนะ
Open and clear ไปไป Good kill
Shut down.
Room clear
Room clear. พร้อม
เอาเลยประตูซ้ายยังไม่เคลียร์ประตูซ้ายยังไม่เคลียร์ขอย้ำเคลียร์ประตูซ้ายก่อน
รับทราบ ระเบียงชั้นบนเคลียร์ไม่เห็นใครพร้อม No trap
Open and clear Go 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 go
หลังประตูเคลียร์
Room clear
พร้อม
เอาเลย
เคลียร์
ขวามีประตูปิดเคลียร์ประตูทางขวาประตูปิด
รับทราบพร้อม
เคลื่อน
ขวาเคลียร์
แก้ไข
Ready
Picking door and clear.
ล็อก
Unlocking.
Ready. No trap ทางขวาทาง down
Good kill. Go.
Down
ทางซ้ายประตูเปิดทางซ้ายเคลียร์
ขวา down ขวาเคลียร์
Regroup รับทราบ
ทราบโหลดโอเค ready. No trap ขวา down
Good kill.
ทางไปทางซ้าย
หน้าประตูปิด
Two down
กำลังไปเสริมเคลียร์ขวาเคลียร์ขวา
ทราบ
ทางขวาเคลียร์
ทางขวาประตูเปิดอยู่
Stand by ก่อน
ทราบ
Suspect เคลียร์กันเคลียร์กำลังกลับไป
โหลด
regroup
Ready.
เคลียร์ประตูขวาประตูเปิด
พร้อม
Go.
ตัดปืนทางขวามีมุมเคลียร์
Move and clear.
ขวาเคลียร์
เคลียร์
พร้อม
เคลื่อนที่
หน้าประตูปิดอยู่
รับทราบละ Peek door and clear.
สับล็อก
Unlocking.
Ready no tap
Go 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 ซ้ายเคลียร์
ข้างหน้าเป็น hallway ทางซ้าย ข้างหน้าเป็นประตูอีกหนึ่งบาน
รับทราบ ซ้ายไม่เคลียร์คิดว่าซ้ายไม่เคลียร์
รับทราบ ขวาประตูปิด
เข้าเคลียร์ทางซ้าย flash and clear
รับทราบ
จัดการเอง Flash out Move and clear
หนึ่งคน
วางปืนลงวางปืนลงวางปืนลง
ห้องขวาไปละ ห้องห้องขวาไปละ
รับทราบ Hold position Flash and clear Flashing Go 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 go
ทางขวาเคลียร์
Room clear
จะ take ตัวนี้
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
Set
Civilian เคลียร์
ตัวประกันขอย้ำเจอตัวประกันแล้ว
Shut up bro
พร้อม
Pick door and clear
ซ้าย hallway เคลียร์
เคลียร์มุมขวา มุมขวาเคลียร์
รับทราบ
Recommendation ซี ทู Flash and clear
รับทราบ ซี ทู ซี ทู set
โอเค
three two one breaching
Flashing Go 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 go
ดาวหนึ่ง
ติดผมติดกำลังตามไป
ขวาเคลียร์
ป่าเลย มึนเลย fucking damn it
ห้องปลอดภัยอยู่
ประตูแม่งบั๊กนี่ว่าก็ว่าอยู่ ประตูแม่งบั๊ก
โอเคขวาเคลียร์ มีเสียงเดินทางขวา
ทราบ standing by ก่อน Room clear เคลียร์ประตูทางซ้ายประตูปิด
ประตูขวาปืน ดาว
Good kill โอเค loading คิดว่าเอ่อกระสุนหมดละเคลียร์ประตูทางซ้าย
Roger that. โอเคผมสลับสวิตช์มุมนั้นไม่ปลอดภัย พร้อม เอ่อมีแท็บมีแท็บ
รับทราบกำลังจัดการอยู่ ปรับเคลียร์
สับพร้อม
บันไดขวาทางขึ้น
มีมุมทางขวากุดคิว
อืม ทางขวาเคลียร์
ทางนี้ผมรออยู่
รับทราบ
ไม่ปลอดภัย
มาสมัยถึงแล้ว
มีมุมไปทางซ้าย
Move and clear.
เคลียร์
เคลียร์
พร้อม
เคลื่อนที่
This is TOC. Copy that, entry team. Notifying morgue.
โอเค เคลียร์ No tap ข้างหน้าเคลียร์
Hallway hallway ขวายังเคลียร์อยู่ นักดาว
ทางทางซ้ายรับทราบ
Move and clear ขวาประตูปิด
ซ้ายเคลียร์
TOC to entry team.
Suspect เคลียร์ การเคลียร์
Roger that, entry team. Tag 'em and keep moving.
Recommendation flash and clear.
ทราบพร้อม
Flash พร้อม Flash out. Move and clear. Go go go.
ขวาเคลียร์
มุมขวาเคลียร์
มุมซ้ายเล็กน้อยพร้อม
Move and clear.
ห้องน้ำเคลียร์
รับทราบ
Ready. No tap. ขวาเคลียร์
มุมซ้ายเคลียร์ กำลังกลับเข้าไป regroup
Room เคลียร์ พร้อม No tap. เคลียร์
เคลื่อนที่ไปทางขวา
รับทราบ ประตูซ้ายเปิด
ทางซ้ายได้ยินเสียงเดิน
ซ้ายประตูเปิด
รับทราบ ไปทางขวาไป
พร้อม
go ซ้ายซ้าย
ขวาเคลียร์ ออกหนึ่ง
ออกได้
พร้อม
Move and clear. Go.
ซ้ายเคลียร์
ขวาประตูเปิด
ทราบ กำลังพายเช็ค
Go.
ห้องน้ำเคลียร์ ลัดแมน ข้างหลังเคลียร์ พร้อม หนึ่งคน
รับทราบ
ปืน ดาว ผมเจ็บผมเจ็บ
รับทราบ
โอ้โหผมเจ็บ
ไม่พบ trap ใช่ไหม
Negative ยังไม่ได้ดู
รับทราบ
No trap ซ้ายเคลียร์
Confirm kill
ตัดปืน
T O C to entry team. Roger, entry team.
อาวุธไหนของอาวุธของนางอยู่ไหน
อ่าเป็นปืนพกตกอยู่นะไม่เป็นไร พร้อม No trap ซ้ายเคลียร์
ขวาเคลียร์
ผมก็อยู่ยังอยู่มุมนี้ไม่ปลอดภัย
Recommendation flash and clear
ทราบ แฟดพร้อม
สับเคลียร์
แฟดเอา ทางขวาเคลียร์
Room clear No suspect no civilian
พร้อม
เอาเลย ครับเคลียร์ เคลื่อน
เคลียร์ บันไดทางขวา
เคลื่อนที่
หนึ่งคน ดาว
สั่งให้มันวางอาวุธไม่วางยิงทิ้งเลย
รูมเคลียร์
ซับ
This is T O C. T O C copies all.
Suspect clear กัน เคลียร์
Proceed with your mission.
รับทราบ
Regroup
รับทราบ regroup พร้อม
Peek door and clear Trap clear
พร้อม
Contact part
ดาว
Good clear
เอ้า โอ้ย จะกดรายงานไปกดนี่อีกสักงั้นโอเค เคลียร์
T O C reporting. Copy that, entry team. Notifying trailers.
Ready
Trap clear.
พร้อม
Go. Hands up. ยกมือขึ้นยกมือขึ้น
ห้องซ้าย ทางซ้ายประตูสองบาน เข็มไรผมหมด
เจอตัวประกัน ขอย้ำเจอตัวประกันแล้ว
ย้ำอีกที
เข็มไรผมหมด
Roger. Trailers inbound.
รับทราบ
ห้องเคลียร์
ครับเคลียร์ ขวาประตูเปิด
ทราบ good kill
แตกดาว เอาสอง
พร้อม
move from clear
ห้องเคลียร์
จัดการเลย
ทราบ ห้องเคลียร์ กันเคลียร์
สับใช้กระสุน loading
Ready
Fucking damn it
เคลียร์
ครับเคลียร์เอาเลย ซ้ายประตูเปิด
ขวาเคลียร์
ซับเก็บประตูทางนี้ก่อน
ปืนหนึ่งคน
โอเคถอนถอนกลับมาถอนกลับมา เราจะไปออกไปข้างนอกเรื่องการปะทะก่อน
พร้อม
ไป
Ready บันไดเคลียร์
พอเคลียร์
พร้อม
ห้องนี้ไม่เคลียร์ ไฟชั้นเคลียร์
รับทราบแฟลชอันเคลียร์ แฟลชผมเหลืออยู่
Peek door ไฟชั้นเคลียร์
แฟลชพร้อม
ครับเคลียร์ เอาเลย
แฟลชเอา
go go
ซ้ายเคลียร์
ขวามีประตูเปิดกำลังเคลียร์ห้องครัว
แตกทางขวา ห้องครัวเคลียร์ประตูเปิดทางซ้าย
ยังไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์นะทางขวายังไม่เคลียร์
ซ้ายดาว
กำลังปิดประตูทางขวา โอเคประตูขวาปิดละ
สับ
กำลังหา evidence ก่อน evidence อยู่ไหนวะ Loading
ทางซ้ายประตูเปิดหนึ่งคนเมื่อกี้ดาวละ
รับทราบเคลื่อนที่
ประตูทางขวาเปิด
Move and clear.
ดาวหนึ่ง
Good kill. Set.
ออกหนึ่ง พร้อม
เปิดประตูขวาก่อน
รับทราบ
ซี ทู and clear.
รับทราบ
จัดการเลยจัดการเลย
จะดูเซตได้ไหม
มันจะไม่ได้
โอเค
ได้ละได้ละ
แฟดผมหมดแล้วนะเอาแฟดผมเหลือลูกเดียว เอาไงจะใช้อยู่ไหม
เดี๋ยวเคลียร์ปืนก่อน ไม่ต้องไม่ต้องไม่จำเป็น
สับ
เตรียมมาทัดอะไร
พร้อม
ถอนถอนออกออกห่างจากประตูหน่อยโอเค
พร้อม
Reaching three two one reaching go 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 go
ขวาเคลียร์
Room clear.
ซีเรียนดาวหนึ่ง พร้อม Ready
เอส เอส ไม่มีคำว่าประนีประนอม Breaching three two one breaching ไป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 
ขวาเคลียร์
Room clear. Go ไปขวาไปขวาไปขวา
สับขวาประตูปิด
ใช้กระสุน โอเค
โหลด Ready
เอาเลย
No trap พร้อมนะ
พร้อม
ระเบียงทางขวาเคลียร์
เป็นซ้ายเคลียร์ อัสแมนไปขวา go
ขวาเคลียร์
เคลื่อนที่
ทางทางซ้าย พร้อมเอ่อโหก่อนนะ ผมมองไม่ค่อยเห็นเลย โอเค no trap พร้อม ขวาเคลียร์
ซ้ายเคลียร์ขวาประตูปิดประตูปิด
กันกันกัน
Contact down
กูคิว พร้อม มีทางมาทางซ้าย
ซ้าย ทางขวาเคลียร์
Talk to entry team. Roger, entry team.
หน้าต่างเคลียร์
Notifying medical.
พร้อม ปืนปืนปืน ดาว
ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์
confirm ดาว โหลด
ซ้าย เซต
Ready
เคลื่อนที่
ทางขวาไปทางไปเป็นระเบียงบ้าน
ซ้ายตรงซ้ายทางตัน ทางซ้ายเคลียร์ซ้ายตัน
ทราบ
เคลียร์ทางขวาระเบียง
ถ้าจะดูระเบียงเคลียร์ พร้อม
เอาเลย ทับทับ ว่าเฮ้ย
เกือบแล้ว ผมเคลียร์ให้
จะจัดการให้ครับ
กันเลย
แท็บเคลียร์ พร้อม
Open and clear.
ฮอลเวย์ทางเดิน เคลียร์
Take point.
รับทราบ ระเบียงเคลียร์
เคลียร์ ไปต่อไปต่อ
ลัดแมน
เคลื่อนที่เคลียร์ทางขวา
รับทราบ
ลงไป
เป็นห้องจอดรถ
รับทราบ
บันไดเคลียร์ ใต้บันไดเคลียร์ ผมทำซ้ายมุมอับไม่ปลอดภัยพร้อม เคลียร์ มีถนนออกไปทางขวา
ทราบเคลียร์ทางขวา
พร้อม
ไป
ถนนเคลียร์
ตรงไปก่อนบันไดนี้ปล่อยไปก่อน
สับ
โอเคตันทางตัน
เคลียร์
ขึ้นไปบันไดทางซ้าย
รับทราบ ลัดแมน เคลียร์
ลงเลยไหมทางนี้
เคลียร์
ลงเลย
เราต้องย้อนกลับไปบ้านอีกหนึ่งหลัง
โอเค เคลื่อนที่
เราจะเข้าจากทางข้างหลังเลย
รับทราบ
ผมคิดว่าน่าจะเหลืออีกหนึ่งห้องที่เรายังไม่ได้เข้าไป
Talk to entry team. Roger that, entry team.
การเคลียร์ suspect เคลียร์
Tag 'em and keep moving.
ได้ไหม
ต้องขึ้นทางขวา โอเค พร้อม
โอเค เช็คครับ ไม่มองไม่ชัดเจนงด
มีแท็บไหม แท็บเคลียร์
เอาเลย ขวามีประตูปิด
ฮอลเวย์ทางขวาเคลียร์
กำลังเคลียร์ซ้าย
รับทราบ
ซ้ายเคลียร์
ประตูขวาปิดอยู่ ฮอลเวย์ทางขวาเคลียร์ ตัดปืนตัดปืนตัดปืน
ทราบ สมาถึงแล้ว
ห้องเคลียร์
พร้อม
เพื่อนดอนเคลียร์
ล็อก กำลังเคลียร์ ล็อกเคลียร์ สวิตช์
เอาเลย
พร้อม no tap ห้องเคลียร์ มีมุมขวา
ทราบเคลื่อน
ขวาเคลียร์
standby ก่อนเช็คก่อน
สับ
เอาการ locate อ๋อแพ็กเกจนี่หรือเปล่าผมยังไม่ได้เคลียร์แพ็กเกจไอ้นี่ยาเสพติดอะ
อ่ามันน่าจะอยู่ห้องบนน่าอยู่ห้องบนห้องบนห้องบน
แพ็กเกจใช่
hallway ห้องบน
ได้ได้ไป
go
เคลื่อนที่ อ่าผมจะถามหา evidence อยู่ไหน
พร้อม
เคลื่อน ไป เคลียร์
โอ้ยรออยู่
เคลื่อนที่
ห้องทางขวายังไม่ได้เข้า
รับทราบ
ซ้ายเซ็ต
ติดติด เราสแมนมาได้
สับพร้อม ล็อก กำลังเคลียร์ ล็อกเคลียร์ พร้อม
ชับเคลียร์ ซ้าย
ทางขวาไปทางไปต่อ
ซ้ายเคลียร์
สับ
ทราบ last man
ปิดอยู่
เอาละโอเค
พร้อม no tap ขวาเคลียร์
ซ้ายมุมซ้ายเคลียร์
Ready no tap เคลียร์
ขวาเคลียร์
room เคลียร์ โอเค พร้อม
แพ็กเกจ พื้นที่ แพ็กเกจบนนี้ไม่มีแสดงว่าน่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
น่าจะห้องนี้น่าจะห้องนี้ห้องขวาห้องขวามือเรา
ครับเคลื่อนที่
โอเคเคลียร์ พร้อม
ไป
โอเคเคลียร์ละ คิดว่าเนี่ยมันน่าจะอยู่ใต้นี้นี่ไงผมเจอละ เคลียร์
เป็นนะ โอเคภารกิจเคลียร์แล้วใช่ไหม
โอเคจบละ
โอเครายงานภารกิจได้เลย
ทุกอย่างเคลียร์ยาเสพติดเคลียร์ civilian เสียชีวิตหนึ่ง นอกนั้น suspect